พี่น้องมามาพี่น้องนี่นะคะ เรามากินกันนะคะนี่เนาะสปาเกตตี้นะคะ วันนี้เมนูสปาเกตตี้โบโลเนสนะคะ พี่น้องนี่เนาะ Italian food เลยพี่น้องวันนี้เมนูอิตาเลียนนะคะ อาหารอิตาเลียนนะคะเพื่อนทำเองนี่นะคะ ใช้ เป็นเนื้อหมูกับเนื้อวัวนะคะ ปั้นรวมกันแล้วก็ทอดให้เพื่อนเนาะ ทอดแล้วก็มาผัดใส่ ซอสนะคะ นี่เป็น Italian sauce capsicum นะคะ พริกหวานนะคะพริกหวานใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแซ่บได้เป็นเมนูที่สามีชอบและพี่ใบก็ชอบทำด้วยนะ อร่อย เนื้อเนี่ยชอบกินพี่น้องแซ่บ Perfect อร่อยมาก ก็บอก กินแบบนี้แหละพี่น้อง อาหารฝรั่งแบบนี้ง่ายๆนะ กินแบบนี้ง่ายๆนะ เข้มข้นอร่อย ทำเองแซ่บเอง สามีชอบกินเมนูนี้ เมนูคุณสา ขอร้องนะคะ เดี๋ยววันหน้าพี่พายจะทำไอ้นั่น อะไรอะ ลืมชื่อนะเพื่อนทำเป็นหลายอย่างนะอาหารฝรั่งเนี่ยทำเป็นหลายอย่างอยู่ แซ่บมากๆพี่น้อง ครับ ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นน้ำเข้มข้นเนาะเพื่อนเนาะ ทำง่ายง่าย เมนูทำง่ายๆเมนูอาหารจานเดียวพี่น้องกินคนละจานนี่กินแค่นี้แหละสามีจานหนึ่งสามีกินนิดเดียวพี่น้อง เพื่อนกินนิดเดียวของพี่พายจานใหญ่หน่อยนะเพื่อนเพราะว่าพี่พายกินจุนะคะ ใส่ผักหยังใส่แครอท ใส่ถั่วลันเตา ใส่หัวหอมนะคะหอม ขาวนะคะเพื่อนเนาะ หอมขาวเนาะ สปาเกตตี้ต้องทำ หอมต้องเป็นหอมขาวเนาะมันจังจะเข้ากันเนาะเพื่อนใส่ หอมแขกนะมันใหญ่ไปพี่น้องกลิ่นมันแรงนะคะ แซ่บแซ่บ